ผู้ชมครับบุญรักษ์ของมิ่งนะครับตั๊กแตนไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มครับวันนี้มาที่ตลาด เคหะนะครับ เสาร์ที่ 19 สิงหาคมนะครับยังอยู่ในเดือนของวันแม่ วันนี้มีหลากหลายนะครับ วันนี้ได้หนึ่งล็อกก็เลยจัดแบบ หนึ่งล็อกเลยนะสวยๆนะครับ ดินปลูกก็เกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่นิดเดียวนะพระเอกของงาน นะ ก็ยังมี หลากหลายนะครับเสื้อผ้า งานคู่ ลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ขายดิบขายดีซื้อแผงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาหลายคนแล้ว
จริงเหรอ
จริง รวมทั้งผมด้วยเลข2ตัว <laughs> ร้อยเดียวร้อยเดียว แผงนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ซื้อเบาะตรงนี้ก็นอนนุ่ม นอนฝันดี บูธนี้ก็สวยเสื้อผ้าวันนี้จัดสวยมากเลยมาอยู่นี้ประจำเนาะ บูธนี้ประจำเห็นไหมครับ มี gift shop น่ารักน่ารักนะเชิญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าปูที่นอนนะครับ ของน้องหนุ่มคนหนุ่มสร้าง เนื้อสร้างตัว <laughs> คนหนุ่มสร้างเนื้อสร้างตัว ทางนี้ก็จะเป็นชุดชั้นในชุดเสื้อผ้าโอ้เยอะแยะมากมายครับมีทุกวันนะครับแต่ผมจะมาเสาร์อาทิตย์ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวตลาดเคหะนะครับผม สุดยอดครับสุดยอด อันนี้เสื้อผ้าก็สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยโอ้ยเข้าคิวครับเข้าคิวห้ามแย่งกันนะครับ
ไม่ค่ะคือกันเด้อลูก
ห้ามแย่งกันเด้อห้ามแย่งกันเด้อเสื้อผ้างามๆอันนี้ขายหมดก้อนมูเลยเนี่ย โอ้ยอันนี้สุดยอดเลยคุณพ่อเราสุดยอดเลยไม่ต้องไป อะไรนะ รับจากใคร ทำเองเลย รับล้วนๆรับล้วนๆนี่ฝีมือนี้ เขาเรียกว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านครับข้าวหลามก็ทำมาอย่างเดียวของพ่อแกเต็มเลยนะครับเนี่ย โอ้ยได้เงินล้วนๆนี่ของป๋าผมไม่รู้หายไปไหนแล้วนี่ป๋าผมนี่ ป๋าชัยเจ้าของหายแล้ว <laughs> ที่ตลาดเคหะนะครับทุกเช้าทุกเช้า บางท่านก็อยู่ยาวถึงเย็นเลยนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับหลายท่านก็มาไหว้ สักการะพระภูมิเจ้าที่ ชุดชั้นใน ชุดชั้นในของสุภาพสตรีนะครับ ทุกไซส์สวยๆ อ้าว อันนี้แว่นตานะครับ สายตาสั้นสายตายาว มีหมวกด้วย เอ๊ะ หมวกใบเท่าไหร่เนาะนี่
หมวก 50 บาท
เออ เดี๋ยวต้องซื้อแล้วนี่
50 80 80
โอ้โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
กระเป๋า 80 กระเป๋า 100
เออ
เกรดพรีเมียม
นี่เกรดพรีเมียมเลย
100% เต็ม
100% เต็ม น่า เห็นไหม เห็นไหม รับประกัน
ตกน้ำก็ไหล ตกไฟก็ไหม้
<laughs>
แน่นอน
รับประกัน รับประกัน
จ้ะ 100%
เออ 100% แว่นตาก็ 100%
จ้ะ ตกน้ำก็ไหล
อันนี้ก็เรียกว่าแว่นพิเศษนี่เนี่ย แว่นพิเศษ ใช่ พิเศษนักหนา
ถูกทุกงวดจ้ะ
ถูกทุกงวด
สามตัวแดงจึ่งขึ่งจ้ะ
เออ
ถูกแดกทุกงวด
เดี๋ยวต้องถูกแดกทุกงวด เนี่ยนะ โอ้ มีทุกไซส์เลยเนาะ โอ้ย งาม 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 เชิญนะ เชิญนะครับ ที่ตลาดเคหะนะครับ มีตลาดเคหะนะครับ ชุดชั้นในทุกไซส์ทุกอะไรก็ไม่รู้หลายๆ อย่าง ขอบพระคุณมากครับผม บุญรักษ์ คลองมิ่งนะครับ 0818787089 ครับผม มาจบลงที่บูธตัวเอง จะหมดแล้วนะครับ วันนี้จะหมดแล้ว เดี๋ยวกลับแล้วครับ ร้อนเหลือเกิน จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย ไปอุดหนุนเด้อ ฮ้อนกะฮ้อน ขอบคุณ